แนท ภรรยาเขตฐานทัพลั่นแม่ทุกคนเป็นครูไม่ได้เผยความสัมพันธ์แย่ลงชีวิตรวนเรคิดให้ลูกดรอปเรียน ตัวเขาเองยังไม่ใช่เด็กโตที่ควบคุมอะไรเองได้ แค่ปิดไมค์เปิดไมค์ก็ยากแล้ว เธอยังบอกอีกว่า ครูทุกคนเป็นแม่ได้แต่แม่ทุกคนเป็นครูไม่ได้ตอนนี้ครูเขาก็สั่งงานก็เข้าใจว่าเป็นการเรียนออนไลน์ แต่สุดท้ายก็เป็นหน้าที่แม่ไปสอน ชีวิตรวนเรมากลำบากมากจากแม่กลายเป็นยักษ์ตีกับลูกวันละ100 รอบ อันนี้ต้องร้องเรียนไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ คือต้องการวิธีที่ทำให้เด็กเรียนได้มากกว่านี้ เด็กยุคนี้น่าสงสารแทนที่เขาจะได้เรียนรู้มันลดทอนมาก เธอยังบอกว่ากำลังคิดว่าอาจจะให้ลูกดรอปเรียน โควิดหายค่อยว่ากัน มันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์แม่กับลูกหรือพ่อกับลูกก็แย่ไปด้วย